บอกรักออกมาเป็นก่อนให้เธอฟังกันจากหัวใจเป็นเสียงสำเนียงให้ได้ฟังเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องคนเก่าตอนนี้ก็มีแค่เรา
3 2 1 สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งก็จะมา reaction เพลงนะครับ หลังจากที่คุณหนึ่งไม่ได้ reaction เพลงมาประมาณสัก 1 อาทิตย์แล้วนะครับ1อาทิตย์นะครับ เพราะว่าก็เป็นช่วงวันหยุดเนาะต่อกันมา พอมาได้อยู่นั่งอยู่กับที่เลยมาได้อยู่กับในโต๊ะคอมนะครับได้ reaction เพลงเลยนะครับ วันนี้คุณหนึ่งก็โอเคว่างละก่อนนอนนะครับ ก็จะมา reaction เพลงนะครับ ก็ วันนี้เป็นเพลงอะไรเหรอเดี๋ยวเราดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครๆหลายคนที่ขอเพลงนะค้างไว้นะโอ้โหเยอะมากเหมือนกันนะคนหนึ่งไม่ได้ reaction มาเพลงประมาณ1อาทิตย์เนาะก็ ค้างไว้เยอะแหละนะครับ วันนี้ก็ จะ reaction เพลงตามคำขออีก เพลงที่ทุกคนขอมาแล้วกันนะครับ แต่วันนี้เป็นเพลงแรกนะฮะเพลงแรกนะครับ หลังจากหยุดไป1อาทิตย์นะครับ คนหนึ่งก็จะมา reaction เพลงนะครับ แล้วก็ คนหนึ่งจะ reaction ของเพลงของ MAN'R นะครับ ซึ่งเป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะบอกเขาว่า บอกรักเป็นกลอนนะครับ นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก่อนนั้นคนหนึ่งก็เคย reaction เพลงของ MAN'R ไป อีกเพลงหนึ่งนะโอ้โหทำให้ นะทุกครั้งที่ถามนะครับน้ำตาคลอหมดเลย เป็นเรื่องชีวิตของครอบครัวของ MAN'R เลยนะครับ ดูแล้วซึ้งมากๆ เพลงนี้ซึ้งจริงๆ จนถึงให้ คุณหนึ่งเนี่ยจนน้ำตาคลอเลยนะครับน้ำตาซึ้งมากนะครับ เพลงนี้ซึ้งมากจริงๆนะครับ วันนี้ก็เลยจะมา reaction เพลงของ MAN'R อีกเพลงหนึ่งบอกรักเป็นกลอน บอกรักเป็นกลอนหรือว่า พูดกลอนเหมือนเมื่อก่อนอ่ะใครที่ ในยุคเมื่อก่อนอ่ะเขาจะมีเขียนจดหมายเป็นกลอนแล้วก็ เอาให้พ่อสื่อแม่สื่อไปให้เป็นตัวแทนให้นะครับ สมัยนี้ไม่มีอะไรอินเทอร์เน็ตเป็นสื่อหมดเลย นะครับ โอเคไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไป reaction เลยนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปแรกนะครับ แล้วขอโทษด้วยนะครับ หลายๆเพลงที่ไม่ได้ reaction นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยาก reaction เพลงไหน อยากให้คุณหนึ่ง reaction เพลงไหนนะก็ คอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับเริ่มแต่คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า คลิปหลังจากนั้นครูหนึ่งเยอะมากเลยนะฮะนะแล้วก่อนนั้นที่ครูหนึ่งไม่ได้ reaction ครูหนึ่งเอาคลิปสนุกๆนะที่กิจกรรมของโรงเรียนบ้านไทยนะครับ ที่ครูหนึ่งสอนนะครับ เอาลงเพื่อ คลายเครียดสนุกสนานกันนะฮะ ก็ใครมีโอกาสก็ไปดูได้นะครับ ดูได้นะครับ โอเค เราไปฟังเพลงนี้นะฮะ ของ MAN'R นะฮะบอกรักเป็นกลอนนะครับนะเดี๋ยวเรามาลอง reaction เพลงนี้ดูนะครับ ผมว่าน่าจะ น่าจะน่ารักอ่ะบอกรักเป็นกลอนอ่ะเมื่อก่อนคนหนึ่งเขาเคยเขียนกลอนเหมือนกันนะครับ อ่ะไม่ให้เสียเวลาพร้อมไปฟังเพลงนี้ครับบอกรักเป็นกลอนของ MAN'R นะครับพร้อม ไป บอกรักเป็นกลอนนะ เอ้ย มีนางเอกด้วย
บอกรักออกมาเป็นกลอนให้เธอฟังกันจากหัวใจเป็นเสียงสำเนียงให้ได้ฟังเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องคนเก่าตอนนี้ก็มีแค่เรา
เฮ้ยนางเอกก็น่ารักนะเนี่ย
เขาเทียบกับเธอไม่ได้แน่นอนไม่ได้ให้แข่งกับใค่รคำนี้ฉันพูดจากใจตอนที่ฉันเขียนเพลงนี้เธอคงจะเผลอหลับไปฉันบอกว่ารักกันในเพลงตื่นมาคงได้ยินเอง
นี แต่เหมาะกันนะเนี่ย แฟนกันหรือเปล่าหรือเปล่า
อยู่กับฉันนานๆนะอย่าได้กลัวว่าฉันจะอายใครถึงเธอจะดูธรรมดาแต่นี่แหละที่ฉันต้องการเธอไม่ต้องสวยและเลิศเลอแต่มีค่าที่สุดที่ฉันได้พบเจอ
นี่อยู่กับฉันนานๆนะ
เอาอะไรมาแลกฉันก็ไม่ต้องการนะหากเทียบกับเธอเธอไม่ค่ากว่านั้นเมื่อตอนอยู่ใกล้และคอยฟังเพลงนี้นะฝากความคิดถึงไปกับเพลงละกัน
โอ้โห
อยู่ใกล้ก็เป็นเธอ
นี่แหละ ผมบอกได้เลยว่า
เพราะใจ
เพลงแรปเนี่ยมันดีอย่างเงี้ยมันได้ทุกคำใน
ฉันเป็นของเธอบอกรักออกมาเป็นกลอนให้เธอฟังกันจากหัวใจเป็น่เสียงสำเนียงให้ได้ฟังเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องคนเก่าตอนนี้ก็มีแค่เรา
สุดยอดจริงๆนี
เขาเทียบกับเธอไม่ได้แน่นอนที่มีให้เธอก็เพราะว่ารักไม่ได้ให้มาช่วยลืมใครหยุดน้อยใจสักทีก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหน
ก็เป็น react
ตอนนี้ฝนพรำให้เธอกอดฉันเอาไว้
ความหวานๆน่ารักน่ารัก แหม
คืนนี้จะมีแค่เราแอบจูบเธอในยามที่เธอนอนขอพรกับดวงดาวในตอนที่เธอหลับ
นี่แอบจูบด้วย
ถึงแม้ว่ารักไม่ได้นิรันดร์
นั่นอีกคนหรือเปล่า
แต่จะดูแลให้ดีในตอนที่อยู่ข้างฉันบอกรักออกมาเป็นกลอนให้เธอฟังกันจากหัวใจเป็นเสียงสำเนียงให้ได้ฟังเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องคนเก่าตอนนี้ก็มีแค่เรา
เมื่อกี้อีกคนไม่ใช่เหรอ คนนี้ก็น่ารักนะ น่ารักมาก
เขาเทียบกับเธอไม่ได้แน่จูบเธอละในยามนิทราให้ฝนกับฟ้าช่วยเป็นพยานไม่ต้องทำให้รักของเรานั้นเป็นตำนานขอแค่รักของเรานั้นเท่ากันทุกวัน
โอ้โห ฮะมี3 คน เออ โอ้ย MAN'R นี่
บ้านเธอมันก็ไม่ได้ไกล
มี มีนางเอก MV เยอะแล้วเนี่ย
ถ้าหากบอกคิดถึงฉันก็จะรีบไปเพียงแค่อยากจะเจอนะไม่ได้หวังอะไร
โอ้โห ดูบอกหนุ่มๆอิจฉาครับ นี
ถ้าเธอ่ไม่เชื่อจะลองดูไหมบอกรักออกมาเป็นกล
ของเราทั้ง 3 เลย
อนให้เธอฟังกันจากหัวใจเป็นเสียงสำเนียงให้ได้ฟังเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องคนเก่าตอนนี้ก็มีแค่เรา
<laughs> เอา เอาไปหมดเลย
เขาเทียบกับเธอไม่ได้แน่นอน
สงสัยยืมแฟน3คนนี้มาเขาเรียกว่า แสดง MV แน่นอน นะครับเพลงนี้บอกรักเป็นกลอนนะครับ ผมว่าน่าจะใช่อ่ะน่าจะใช่อ่ะ นะ โอ้โห ถ่ายที่จังหวัดอะไรนะ บ้านโบราณจังหวัดสกลนะฮะโอ้โห นะฮะ เป็นบอกรักเป็นกลอนเมื่อกี้คุณหนึ่งได้เห็นแว่วๆนะบอกว่า อะไรนะ ชอบกันไหมเพลงนี้ขอสามนะเพลงนี้ขอ3คนเลยนะเขาบอกว่าไม่ต้องงงกับ MV นี้นะเพราะตั้งใจทำมาแปลกๆที่แรกคนหนึ่งก็เป็นหวานๆนะคู่นี้คุณรักบอกรักเป็นกลอนอย่างเงี้ยพูดร้องเพลงไปแล้วก็ยิ้ม react กับสลับกลับไปกลับมานะคือ reaction ความหวานความน่ารักนั่นแหละ จู่ๆมาอีกคนหนึ่ง แล้วอีกคนหนึ่ง3คนเลยนะ สามคนเลย แล้วก็มีผู้ชายอีก3คนสุดท้ายก็ ผู้ชาย3คนก็ ดึงกลับไปหมดเลย นะเอาไปเป็นคู่คู่หมดเลย น่าจะเป็นแฟนของ3คนนี้ ไม่แน่ใจนะไม่รู้นะถ้าใครรู้คอมเมนต์มาบอกเลยด้วยกันนะครับโอ้โหเป็น MV ที่น่ารักนะถึงว่าเมนาบอกว่าตั้งใจทำแปลกๆประมาณนี้แหละนะครับ แต่เพลงมีความหมายดีมากนะบอกรักเป็นกลอนเนี่ยนะซึ่งใครหลายใครบ้างครับที่ เขาเรียกว่าอะไร จีบสาวแล้วก็เขียนกลอนแล้วก็ส่งนะครับสมัยนี้แบบอะไรนะ ไปดูในคำคมคำหวานที่ในอินเทอร์เน็ต พิมพ์มาแล้วก็ก๊อปส่งให้ก็ได้นะแต่สมัยก่อนที่แต่งจริงๆนะ เมื่อก่อนคนหนึ่งก็เคยแต่งแต่ตอนนี้จำไม่ได้ละนะครับคือเวลาเรารักใครเราคิดถึงแล้วแต่งกลอนไว้แล้วเขียนจดหมายบ้างอย่างเงี้ยนะครับไม่รู้ว่ารุ่นสมัยนี้คือ รักแบบ ก๊อปครับ <laughs> และรักเร็วมากเลยนะได้เห็นหน้าเห็นตาเมื่อก่อนก่อนจะเห็นหน้าได้ต้องส่งจดหมายหากัน นะครับส่งจดหมายแล้วก็มันเป็นรุ่นอะไรเพิร์ดพิมพ์หากันนี่พิมพ์แล้วก็เป็นรุ่นไฮไฟนี่ ไฮไฟแล้วก็เป็นรุ่นต่อๆมาก็เป็น Facebook จนถึงทุกวันนี้นะครับ อันนี้คือ การจีบหนุ่มๆสาวๆเมื่อสมัยก่อนนะครับไม่มี เพลงเป็นกลอนเลยนะฮะเพราะว่ารุ่นสมัยนี้มีกลอนมีไหมมีเยอะครับแต่ก๊อปให้ หรือจำคำมุกต่างๆ คุยกับสาวๆอย่างเงี้ย นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับก็อันนี้คือเพลงใหม่ของ MAN'R นะบอกรักเป็นกลอนก็เป็นคลิปแรกหลังจากหายมา7 วันนะครับครูหนึ่งไม่ได้อยู่ในว่างเลยนะครับก็วันนี้ว่างก็เลย ก่อนนอนก็มา reaction นะครับวันนี้ครูหนึ่งกลับมาบ้านนะครับ ขึ้นไปโรงเรียนวันได้วันเดียวนะครับตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับกลับมาบ้านเพราะพรุ่งนี้ครูหนึ่งจะไป ฉีดวัคซีนนะครับ มา ป้องกันโควิดกันแหละเขาเรียกว่าสูตรผสมนะ ซีโนแวคบวกแอสตราเซเนกาหรือเปล่า ในวันนี้นะครับก็ลองดูฉีดไว้ก่อนนะครับเพราะตอนนี้ยอด พุ่งเยอะมากเลยนะครับทุกคนก็ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับไปไหนก็ต้องป้องกันด้วยนะครับเผื่อ มันเป็นแล้วไม่คุ้มจริงๆนะครับก็ เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงมากๆนะครับ โอเควันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะจะหาย7 วันเดี๋ยวใครอยากให้ครูหนึ่ง reaction เพลงไหนคอมเมนต์บอกในคลิปนี้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับก็จะทยอย reaction ทุกเพลงเลยแล้วกันนะครับก็ถ้าไหนข้อไหนครูหนึ่งไม่อยู่ครูหนึ่งไม่ได้ลงเพลงนะครับก็อาจจะมีคลิปสนุกๆให้ดู ย้อนหลังให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ รับชมและขอเพลงมาแล้วก็รับชมคลิปหลายๆคลิปนะครับ ขอบคุณด้วยจริงๆนะครับ โอเคก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูหนึ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมคอมเมนต์บอกแล้วกันนะ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ